ลูกมะเดื่อครับท่านผู้ชม นี่ มะเดื่อมันไม่ค่อยดี เพราะมีแมงหวี่เข้าไปอยู่ข้างใน ท่านผู้ชม โอ้ ลูกๆ น่าจะเอาไปจิ้มน้ำพริกนะครับนี่ อันนี้ได้น้ำพริกนี่ลูกเดียวก็มื้อหนึ่งนะครับนี่ มะเดื่อ สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวันสบายสไตล์สะวิสห์นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทั้งในและต่างประเทศนะครับ ตรงนี้เป็นถ้ำเขาแก้วนะครับ นี่ก็น้ำออกจากเขาแก้วท่านผู้ชมนี่ ไหล น้ำตรงนี้ไหลทั้งปีเลยท่านผู้ชม ทั้งหน้าแล้งหน้าฝน นี่ครับ มีตาน้ำที่ไหลออกมาจากด้านในท่านผู้ชมนี่ ถ้ำเขาแก้ว ก็เป็นสิ่งที่แปลกท่านผู้ชม ไหลมาจากไหนครับท่านผู้ชมน้ำนี้ ตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดกระบี่นะครับ อยู่ที่ตำบลทับปริก อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ ท่านผู้ชม ตรงด้านนี้เป็นปากถ้ำนะครับ แล้วก็มีป่าไม้ที่สมบูรณ์ วันนี้จะพาท่านผู้ชมเดินตามลำห้วยเล็กๆ นี่ครับ น้ำก็จะไปลงที่ห้วยที่ว่าใหญ่กว่านี้นะครับ คือคลองน้ำตายนี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเลียบๆ ไปทางด้านนี้นะครับ นี่ที่มีป่าเป็นสายๆ นี่คือสายน้ำนะครับ นี่ทางด้านนี้ ด้านนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นป่าปาล์ม <laughs> อ้าว สวัสดีเจ้าน้ำตาล วันนี้เจ้าน้ำตาลมานะครับ กับเจ้าดำ มารายงานตัวเร็ว วันนี้เดี๋ยวจะจับอาบน้ำที่คลองน้ำตายท่านผู้ชม ตอนนี้ตรงนี้ก็ร่มดีนะครับ วันนี้อากาศร้อนนะครับ แดดร้อนแดดจ้านะครับ วันนี้ วันนี้จะเดินถือ กล้องโทรศัพท์นะครับ จะเดิน ไม่มีไม้กันสั่นนะครับ นี่ ตรงนี้ก็เป็นด้านบนเป็นหน้าผานะครับ นี่เขาแก้ว น้ำก็ไหลลงมาด้านนี้นะครับนี่ ก็เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้เป็นสวนปาล์มนะครับท่านผู้ชมนี่เป็นสวนปาล์มของ คนในเมืองนะครับนี่ เมื่อก่อนตรงนี้เป็นป่าใสรกมากเลยนะครับไม่มีใครทำอะไรเลยดินก็เป็นดินทรายนะครับ แต่ว่าเขามีเงินทุนก็สามารถที่จะสร้างดูสวยงามทลายใหญ่นะครับนี่ สวนปาล์ม แล้วก็จะมีน้ำซึมน้ำพับน้ำซับไหลออกมาจากเขาแก้วท่านผู้ชมนี่ อันนี้เป็นป่าสายไปตรงนู้น แถวนี้ <coughs> ตะกรวดเยอะนะครับ หรือว่าที่นี่เขาเรียกว่า แหลนนะครับ แหลนก็คือตะกรวด แล้วก็มีตัวเฮ่ด้วยนะครับ แต่ว่าใครก็ไม่ค่อยนิยมที่จะรับประทานนะครับ นี่เป็นสายน้ำลงไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะไปลงที่คลองน้ำตาย ก็ไปเพิ่ม ปริมาณน้ำอีกนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศ เดินให้ท่านผู้ชมได้เวียนหัวกันบ้างนะครับ เพราะว่าไม่มีไม้กันสั่น ตอนนี้ผมเดินมาจากปากถ้ำเขาแก้วนะครับก็ประมาณ100 เมตรก็จะเห็นว่ามีน้ำ ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ นี่เจ้าน้ำตาลลงไปอย่างความลึกแล้วนะครับว่าลึกแค่ไหน เป็นสายน้ำเล็กๆนะครับสายน้ำซึมน้ำซับ ไหลออกมาจากถ้ำ เขาแก้ว เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไป ชม ลำห้วย เขาเรียกว่าคลองน้ำตายท่านผู้ชม คลองน้ำตายนี่ก็ไหลมาจากป่าดิบชื้นนะครับ ก็ไปดูสถานที่ว่า ไปดูว่าน้ำเยอะไหม สามารถที่จะลอยกระทงวันที่15นี้ได้หรือเปล่านะครับ โอ้ต้นไม้ก็ยังหนาแน่นอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะถึงคลองน้ำตายแล้วนะครับ ตรงนี้เขาวางท่อนะครับนี่ วางท่อแล้วก็ไปโผล่ตรงด้านนู้นแล้วก็ลงคลองน้ำตายนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมถึงแล้วครับ คลองน้ำตาย เจ้าน้ำตาลลงไปลุยแล้วท่านผู้ชม สงสัยถ้าจะร้อน ลิ้นห้อยเลย น้ำใสครับท่านผู้ชมที่คลองน้ำตายนี่ ปกติน้ำที่มาเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนท่านผู้ชมน้ำนู่นเลยริมตลิ่งนะครับคลองนี้กว้าง 20 ถึง 30 เมตรนะครับ ความกว้าง แต่ว่าน้ำเวลาน้ำไหลหลากหรือว่านองมาจริงๆก็แป๊บเดียวท่านผู้ชมก็ไหลลงไปหมด คลองน้ำตายแห่งนี้ก็ไหลลงไปสู่ทะเลอันดามันนะครับ ทะเลของไทยท่านผู้ชม เจ้าดำมาแล้ว น้ำใส แล้วก็ค่อนข้างที่จะแรงด้วยนะครับ นี่คือคลองน้ำตายนะครับ อยู่ที่ตำบลทับปริก อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ น่าเล่นน้ำนะครับตรงนี้ท่านผู้ชม ตรงนี้มีร่มให้นะครับ นอนเล่นน้ำสบายๆเลย คลองน้ำตาย ก็ทางด้านใต้นี่ที่น้ำไหลไปนี่ประมาณอีก20 กิโลเมตรนะครับ ก็จะลงทะเลอันดามันนะครับ หน้าเมืองกระบี่ นั่นครับน้ำที่ไหลลงมาจากเขาแก้วนะครับ นี่ไหลออกมาจากปากถ้ำนะครับนั่นมาประจบกันตรงนี้ท่านผู้ชม นี่อากาศร้อนจ้าเลยท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็เลยพามา ชมคลองน้ำตาย วันเพ็ญเดือน 12น้ำคะนองเต็มตลิ่งตอนนี้ไม่เต็มนะครับ คิดว่าวันที่15วันนี้ก็อีกไม่กี่วัน 3-4-5 วันนะครับก็จะถึงวันลอยกระทง ประเพณีของไทยนะครับ ก็ถือว่าลอยกระทง ท่านใดที่ ไม่อยากจะไป แออัดในเมือง นะครับในเมืองเขาก็จัด ก็จะ ตามชนบทก็จะหาแหล่งน้ำที่ มีน้ำที่พอเพียงแล้วก็ ลอยกระทงกันนะครับ เพื่อขอขมา แม่คงคานะครับนี่ ให้สุขกายสุขใจเหมือนดังน้ำในคงคา ให้สุขกายสุขตาเหมือนดังพระจันทร์วันเพ็ญ ให้สดชื่นเหมือนดังดอกไม้ เมื่อยามน้ำค้างพลั่งพรม ให้ทรัพย์สินอุดมให้พบแต่ความร่มเย็น นี่ตอน ที่น้ำไม่มาเยอะๆนะครับตอนที่น้ำไม่นองนะครับฝนไม่ตกก็จะรกมากเลยนะครับนี่ แต่เวลาที่ฝนตกเยอะๆแล้วน้ำไหลหลากก็อยู่ คลองก็จะกว้างจะอยู่สภาพนี้นะครับ ช่วงนี้จะดีมากท่านผู้ชมเดือนพฤศจิกาธันวานี่ ก็ถือว่า ฤดูหนาวก็เริ่มที่จะเย็นนิดหน่อยนะครับภาคใต้นะครับที่จังหวัดกระบี่ เพราะว่ามีความอบอุ่นจากทะเล เพราะว่าไออุ่นมีเยอะนะครับ ข้ามไปทางไหนดีครับท่านผู้ชมนี่ ต้นปาล์มขวางทางแล้ว คลองน้ำตายครับท่านผู้ชม นี่ น้ำใส ไหลเย็น นี่ครับธารสวย แหล่งถ่านหินถิ่นหอยเก่าเขาตระงานลำธารสวยนะครับนี่ รวยเกาะ เพาะปลูกปาล์ม งามหาดทรายและทะเลสวยสดมรกต อันดามันครับ โอ้เดินยากครับท่านผู้ชมเดินในน้ำนี่ ใส่รองเท้าแตะมาท่านผู้ชม โอ้น้ำแรง นี่เล่นน้ำสบายเลยนะครับ ปกติแถบนี้ก็ไหลนะครับนี่ น้ำแต่ว่าเปลี่ยนทิศทางแล้วนะครับปกติไหลประจำ เพราะว่าตรงนู้นเป็นเส้นทางที่โค้งไปทางด้านนู้นท่านผู้ชมโค้งไปนู้น แต่ว่าน้ำไหลมาทางด้านนู้นแล้วก็มาเจาะทางนี้นะครับ ก็กลับกลายเป็นเจาะ ร่องน้ำใหม่นี่นะครับนี่ ร่องรอย ก็ถือว่าเบิกใหม่ บุกเบิกคลองใหม่นะครับทิ้งคลองเก่า ต่อไปก็ที่ทางด้านนู้นนะครับก็ถ้าหากว่าน้ำไม่มีก็ รุกคืบเข้ามาท่านผู้ชม คืบกันไปคืบกันมาอยู่แบบนี้แล้วครับ นี่คือสภาพลำห้วยลำคลองที่เวลาน้ำที่ไหลมา น้ำนองน้ำที่ไหลหลากเยอะๆฤดูฝน ตกมากๆนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็จะบุกเบิกคลองใหม่นะครับ ทาง เจ้าของที่ดินท่านผู้ชมก็พยายามที่จะ เอาต้นไม้ไผ่มาปลูก ไอ้กิมซุงหรือเปล่าน่าจะเป็นพันธุ์กิมซุงท่านผู้ชมนี่ ไม้ไผ่อย่างนี้ออกทุก ฤดูกาลเลยหน้าแล้งหน้าฝน ออกอยู่อัน ออกเยอะนะครับ ออกทั้งปีนะครับนี่ เอามาปลูกไว้เพื่อที่จะป้องกันน้ำท่านผู้ชมไม้ไผ่ แต่ก็ปีนี้ก็น้ำเกือบถึงแล้วนะครับ คลองตรงนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับปกติตรงนั้นจะเป็นวังลึก ขนาด หน้าอกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ต้นไม้ที่มีต้นหนึ่งแล้วก็ ริมตลิ่งตรงนี้ ไม่มีแล้วนะครับขาดหมดแล้ว ก็เป็นสภาพ ลำห้วย ที่ เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ไม่เหมือนเดิมแล้ว ถ้าผู้ชมลองไป ค้นคลิปเก่าๆนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปนะครับ นี่ตรงนี้เล่นได้นะครับนี่ ปกติวังลึกจะอยู่ด้านนู้นด้านข้างบนนู้นแต่ว่าตอนนี้ย้ายลงมานี่แล้วนะครับ ไม้ไผ่ก็น่าจะไป 2-3 ต้นแล้วนะครับนู้น ถึงแล้ว ปกติจะไหลไปทางนี้นะครับ น้ำนี่ไหลไปทางนี้ แต่ตอนนี้ลำห้วยลำนี้ตัดใหม่นะครับ ตรงนี้ตัดใหม่ นี่ก็จะลัดตรงไปนี่ ต่อไปถ้าไม่เอาแบ็คโฮมาตัดคลองใหม่นะครับ ตกใจเลยท่านผู้ชม ไอ้เจ้าน้ำตาลโดดลงมาทางฝั่งนู้น ถ้าหากว่าเอาแบ็คโฮมาตัดแหวกใหม่ก็เปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกันหนึ่ง การขาดทุนที่ดินท่านผู้ชม สอง เวลาน้ำมาเยอะๆอย่างเงี้ย ก็สามารถป้องกันการกัดเซาะได้ระดับหนึ่ง นี่ท่านผู้ชมนี่ ไม้ไผ่ ตรงนี้เป็นที่ดินเป็นน้องสาวผมนะครับ ของลุงสะวิสห์ ตรงนี้ ด้านบนนั้นก็ปลูกทุเรียน ไม้ไผ่ก็งอกหน่อเต็มเลยนะครับ หน่อไม้ไผ่กิมซุง ครับ นี่ก็คือคลองน้ำตายก็เป็นคลองหนึ่งที่จะวันที่ 15 ก็จะมีการลงลอยกระทงทางด้านบนนะครับ บ้านด้านบนนู้นจะมีสะพาน มีท่าน้ำอยู่นะครับ แต่กระทงก็คงจะลอยไม่ถึงนี่นะครับ อาจจะติดค้างตามกอหญ้าบ้าง ชายตลิ่งบ้าง ตามขอนตามที่รก ก็คงจะไหลไม่ถึงนี่นะครับ นี่ก็คือคลองน้ำตายในช่วงเดือน 12 น้ำก็เต็มตลิ่งนะครับ ครับ สุขกายสุขใจเหมือนดังน้ำในคงคา ให้สุขกายสุขตาเหมือนดังพระจันทร์วันเพ็ญ ให้สดชื่นเหมือนดังดอกไม้ เมื่อยามน้ำค้างพรั่งพรม ให้ทรัพย์สินอุดม ให้พบแต่ความร่มเย็น ครับ ก็อวยพรล่วงหน้าสำหรับประเพณีลอยกระทงนะครับ ก็ขออวยพรไว้แค่นี้ ขอบคุณที่กดติดตาม อย่าลืมนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงสะวิสห์ด้วย คลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพบกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย